สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกับปูนะคะ วันนี้แปลกใจหน่อยที่ยังไม่เจอพี่นานะนะคะ เพราะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันค่ะทุกคน ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ทุกๆคนเนี่ยน่าจะอยากไปเที่ยวเหมือนกัน เพราะงั้นวันนี้เนี่ยปูจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราเนี่ยจะไปรับล่ามกันค่ะ ล่ามคนนั้นก็คือนานะนั่นเอง งั้นก็ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคอนนิจิวะ
สวัสดีค่ะคนนี้จะนั่นน่ะนะคะ
ปูนะคะ
ค่ะช่องของพวกเรานะคะก็ทำเกี่ยวกับอาหารภาษาวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นค่ะ อืมน้องปูเหมือนวันนี้พี่โดนหลอกเลยอ่ะน้องปูบอกว่าจะพาพี่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะทำไมเรามาอยู่ในออฟฟิศนี้อ่ะ
อืม อ่าเพื่อนๆก็คงจะสงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทริปญี่ปุ่นของเราเนี่ยจะเป็นการเที่ยวทริปนั่นเอ
เออ
ง ก็คือเดี๋ยววันนี้นะคะเอ่อเจ้า Google Earth เนี่ยจะพาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ที่ปูเลือกวันนี้นะคะ
อืม
ก็คือนาริตะชินโชจินะคะของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองอ่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเล
อืม อืม ใช่อยากไปแล้ว
ย อันนี้ก็คือนะคะเป็นหน้าวัดของเราอืม
อืม อืม
เนี่ยหน้าวัดก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือเหมือนกับถ้าเกิดว่าเราไปที่จอดรถหรือว่าเราเดินมาเนี่ย
อืม อืม
ก็สามารถเข้าทางนี้ได้เลยเนาะ
อ
เขาบือกว่าวันธรรมดาเนี่ยรถติดมาก
ม เอ๋
ใช่ อันนี้ก็เป็นทางหน้าวัด เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะ
อ่า
เพื่อนๆสามารถเล่นไปพร้อมกันได้
อืม
ตรงนี้นะคะก็คือเหมือนกับเราอ่ะจะเดินผ่านประตูวิหารก่อนใช่ไหมก่อนที่จะเข้าไปยังวิหารกลาง
อืม อืม
ก็ระหว่างเดินผ่านเนี่ยเราจะมีการแบบเจอพวกที่เขาจะเรียกเป็นเสาหินขึ้นมาเนาะ
อืม
ก็เหมือนเป็น
ข้างๆอะเนาะเออ
ใช่ก็คือเหมือนน่าจะเป็นศิลปะของเขา
เออ
อ่าก็เราก็จะเดินตุ๊ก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 เข้าไปนะคะ
เออ อุ้ยมีร้านขายของด้วย
ใช่ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นเหมือนร้านขายพวกเครื่องรางอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม
น่าจะใช่เนาะอ่าใช่
อืม ใช
เป็น่ร้านขายเครื่องรางแล้วก็คือแอบเห็นด้วยว่าเป็นป้ายภาษาไทย คือมีป้ายภาษาไทยด้วย แต่เป็นป้ายอะไรไม่รู้ คือแบบ
เออเออใช่ใช่ใช่
เออพัฒนาอำเภอและเสริมความพร้อมเข้าสู่ <laughs> อะไรสักอย่าง
เขาเอามารู้เขารู้ความหมายป่าวว่าที่เขาเอามาคืออะไร
เออเขารู้ว่าวะ อ่า แล้วก็อันนี้เหมือนกับมันจะเป็นทางเดินทะลุเข้าไปนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าก่อนเหมือนก่อนขึ้นไปอ่ะมันมีบ่อน้ำด้วยอ่ะพี่นนท์นะ
อืม อ๋อ บ่อน้ำอันเนี้ยเหรอ
ใช่ อันนี้เหมือนเขาเอาไว้ น่าจะล้างมือปะน่าจะโควิดหรือเปล่า ล้างมือกันโควิดก่อนสักหนึ่งอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่บ่อน้ำอันนี้นะคะไว้สำหรับคนที่ก่อนที่จะเข้าไปในตัวศาลเจ้าเนี่ยเขาจะมีการชำระร่างกายก็คือเป็นมือของเรานั่นเองเพื่อที่เหมือนแบบว่าเป็นการสื่อสารว่าเราได้ชำระความเขาเรียกว่าอะไรความไม่สะอาดของเราก่อนที่จะเข้าไปในวัดที่เป็นสถานที่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์นั่นเอง
อืม อืม ก็คือเหมือนชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์
ใช่ใช่ใช่เออประมาณนั้น
อ่า ก็เป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะ <laughs> ไม่ได้ล้างโควิดเนาะ
เออไม่ได้ล้างโควิด
โอเค แล้วเราก็เหมือนตรงนี้ของ Google Earth จะเดินขึ้นไปไม่ได้นะคะ
เออ
แต่ว่าเหมือนจะมีทางเดินเข้าไปข้างๆ
อืม ถือเป็นการเยี่ยมชมบริเวณอืม
ก็ เออก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิหารกลางกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะ ตัววิหารกลางอันนี้คือเราใช้บันไดด้านข้างขึ้นมานะครับ
อืม
อืมแล้วเราเดินขึ้นมาตรงวิหารกลางอืมอันนี้ก็คือจะเหมือนเป็นวิหารกลางเนาะ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเจดีย์สามสามชั้นที่เขาบอก
เจดีย์สามชั้น
อืมก็เป็นอารยธรรมอย่างหนึ่งของเขาเนาะ
อื ม
สังเกตว่าที่ญี่ปุ่นนี่ก็คือแบบบ้านเมืองเขาสะอาดมากเลยนะ
เออสะอาดมาก
ใช่เออเนี่ยเท่าที่เราดูมาสักพักเนี่ยก็คือเหมือนกับเรายังไม่เจอถังขยะเลย
อืม ใช่ไหมเออ
ใช่คือถ้าเกิดว่าเป็นที่กรุงเทพเนี่ยก็คือถังขยะคือเกลื่อนมากเลยนะแล้วถังขยะไม่พอนะคือขยะด้วยใช่ใช่
ขยะที่อยู่นอกถังขยะอีกทีนึง
เออคือแบบงงมากอืมแล้วก็เข้ามาในตัววิหารกลางนะคะอ๋อไม่ใช่ลานวิหารกลางละกัน
อืม อืม ตัวกลางก่อน
โอเคเราจะเห็นสังเกตว่าเออช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คนเยอะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้หรืออันนี้เป็นถังขยะหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่อันนี้นะคะมันสำหรับที่จุดธูปไหว้ค่ะก่อนที่จะเข้าไปในตัววิหารแต่ว่าคนที่มามุงกันเนี่ยสังเกตไหมคะว่าจะมีธูปลอยออกมาทุกคนจะทำอย่างนี้
อืม อืมอืมอืมเออเหมือนทุกคนจะแบบเคารพตรงนี้ด้วย
เออ ใช่แล้วก็มันคือการเอาความเขาเรียกว่าอะไรวะอ่าเอาความโชคดีเอาเรื่องดีๆใส่ตัวที่ลอยมากับธูปก็เลยทำอย่างนี้ให้มันเข้ามาในตัวใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ่า ก็คือเหมือนกับบางคนใช่ไหมที่เขาแบบกวักควันธูปเข้าตัวเองก็คือเหมือนแบบเสริมสิริมงคลเหมือนอาบน้ำมนต์บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม เออทำอย่างนี้ ใช่แล้วเออประมาณอย่างนั้น
เออเออเขาก็ดูมีความเชื่อที่ดี
อืม
อืมแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าวิหารไม่แน่ใจว่าของ Google Earth เข้าไปได้หรือเปล่าเนาะ
อืม แต่บ้านเมืองเขาสะอาดมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อืมเหมือนแบบเหมือน Google Earth จะเข้าไปไม่ได้นะคะแต่ว่าปัวรู้มาว่าข้างในเนี่ยก็คือเหมือนกับ
อืม อืม
เป็นที่สักการะเทพเจ้าเนาะแล้วก็แบบเหมือนกับข้างในก็เหมือนวัดไทยทั่วไปเลยที่จะเข้าไปก็จะมีการเสี่ยงเซียมซีแบบมีการโยนเหรียญอะไรอย่างเงี้ยอืมเพื่อแบบเสริมสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ่ไป
อืม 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 โยนเหรียญใช่ไหมเออ ใช อืม
ดูความเป็นมากันได้
อืม
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ
อืม
วัดนาริตะเนี่ยก็คือเหมือนกับเขาจะมีเหมือนเป็นสวนอ่าสวนของวัดแล้วก็บรรยากาศที่นี่ดูดีมากเลยคือถ้าเป็นที่กรุงเทพก็คือน่าจะร้อนมาก
อืม
<laughs> แต่ที่นู่น
ถ้าเออ
ที่นู่นอากาศรู้สึกจะยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าองศาเองนะ
ใช
อืมก็คือเหมือนเดินได้ทั้งวันเลย
่ อืม
บรรยากาศที่นู่นน่าจะดีใช่
อากาศดีแล้วก็ถนนสะอาด
ใช่น่าอยู่มากเลยทุกคน
อืม
อ่ะต่อไปเราก็จะไปดูสวนนะคะ
ไปดูสวนกัน
อ่ะอันนี้เป็นน่าจะเป็นทางเข้าสวนหรือเปล่า
อืม
อืม เราก็จะเดินเข้ามาดูนะคะก็คือเหมือนก็คือเหมือนสวนสาธารณะทั่วไปแหละที่แบบเอือหลังจากที่เราอ่ะไปทำบุญหรือว่าเออเสริมดวงอะไรต่างๆนานาไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็อาจจะมีแบบเออมาเดินเล่นซะหน่อยอะไร
อ ม อืม อืม
ก็คือ
โอ้ มันอยู่ในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีหรือเปล่ามันเริ่มเป็นเป็นสีแดงๆอมส้มๆแล้วส่วยจัง
ใช น่าจะเป็นอย่างนั้นอืม แล้วก็เหมือนตรงนี้จะมีพวกแบบศิลาที่เขาแบบสลักเอาไว้ก็คือเหมือนครูอ่านเจอว่า
อืม อืม
เป็นการเหมือนกับสลักพวกคำอธิษฐานไว้อะค่ะอืมก็คือเหมือนแบบใครที่มาขอพรหรือว่าบนอะไรไว้อย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืม
น่าจะประมาณนั้น เออแล้วก็ไอตัวสวนเนี่ยมันมันน่าจะไปเชื่อมกับแถวที่จอดรถมั้งเพราะว่าเหมือน
อืม อ๋อ
ปูแอบเห็นว่ามันมีเขาเรียกอะไรอะศาลากลางน้ำตรงนั้นอืมอืมอืม
อ๋อเอ้ยสวยจัง
ใช่อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นศาลากลางน้ำก็คืออยู่ใกล้ๆกับที่จอดรถที่เขา
อืม อืม
มีให้เลยเนาะ
อืม
ก็เดินถือว่าเดินไม่ไกลมากค่ะอาจจะแวะ
อืม
เดินเที่ยวสักหน่อยถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ได้ อืม
สวยเนาะ
ใช่แล้ว เออแล้วอย่างนี้
อืม อืม
อ่ะอย่างเงี้ยมีที่จอดรถใช่ไหมอย่างถ้าสมมติว่าเราเราอยู่วิหารกลางแล้วแล้วเราแบบเอ้ยที่จอดรถฉันอยู่ไหนฉันจำไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 เออ
เออถ้าสมมติว่าเราจะถามคนญี่ปุ่นว่าเอ้ยโทษนะคะแบบ ที่จอดรถไปทางไหนคะอะไรเงี้ยเราต้องบอกไง
เออ ที่ถ้าถามว่าที่จอดรถไปทางไหนนะคะก็ต้องพูดว่าจูฉะโจนะคะจูฉะโจแปลว่าที่จอดรถ
อืมจูชะโจ
ก็จะพูดเขาว่าใช่แล้วจะพูดว่าจูจะโชว่าโดโคนิอาริมัสกาอย่างนี้ค่ะ
อ่าก็ตามนั้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูศาลากลางน้ำเออเราค้างศาลากลางน้ำกันเอาไว้
อืม
แล้วนอกจากนี้นะคะ Google Earth เนี่ยก็คือเหมือนกับเราสามารถไปเที่ยวได้ทุกที่เลยนะ
อืม
เพราะว่าเหมือน Google Earth อะเขาวางรูทการท่องเที่ยววางรูทของแผนที่ไว้เยอะมาก
อืม อืม
อืมแล้วก็มีมีเหมือนเหมือนน่าจะมีโหมดของนักเดินทางด้วยนะที่แบบ
อืม
เราสามารถเดินทางไปได้หลายๆที่
อืม
สำหรับใครที่อยากจะเห็นพวกเราไปไหนเนี่ยก็ช่วงเที่ยวทริปเนี่ยก็บอกมาได้นะเดี๋ยวพาไปอ่าอันนี้ก็จะเป็นวิวตรงกลางของสวน
อืม
เอ่อเขาเรียกอะไรนะศาลากลางน้ำ
สารกลางเฮ้ยแบบวิวดีมาก
ใช่ ก็คือเหมือนแบบเที่ยวทริปปะหนึ่ง
เหมือนภาพวาดเหมือนกันนะถ้าอยู่บนศาลากลางแล้วมองไปเป็นต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีเยอะๆแล้วล้อมรอบไปด้วยบ่อน้ำมีปลาคาร์ฟอยู่ในบ่อด้วยใช่ป่ะเมื่อกี้แอบเห็น
ใช่ใช่ใช่มันคือปลาคาร์ฟส่วนมากเขาก็จะมาแบบให้อาหารปลากันด้วยนะแถวนี้
เอ้ย เออ ดีมากทุกคน
อืม เป็นไงคะวันนี้พาไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้ว
อืม รู้สึกว่าเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆ <laughs> ใช่
เออใช่ไหมคือแบบ คือปกติอะเราได้แค่ดูรูปรีวิวของคนอื่นใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเราได้เดินขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆใช่ใช่ใช่ก็คือเหมือนแบบเราได้ดูวิวระหว่างทาง
เออใช่ ได้แบบคลิกเดินได้อะไรอย่างเงี้ยดูภาพที่มันแบบเหมือนจริง อืม
ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะก็ไปลองเล่นตามกันได้นะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
อืม อืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ตามเม้นต์เป็นกำลังใจให้เพื่อนทีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยさよならค่ะ
สวัสดีค่ะ